หนูอยากกินกุ้งค่ะ
ก่อน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Honey Toon นะจ๊ะ วันนี้เราจะพาไปร้าน grocery ของไทยที่ดูไบนะคะ ชื่อว่า Thailand Food Stuff ร้านของพี่ปุ้มค่ะ อยู่แถวไหนนะออคารามาเนี่ยแหละเผื่อคนไทยคนไหนที่เพิ่งมาดูไบแล้วมองหา ร้านที่จะซื้อพวก ของไทย ก็แวะไปเยี่ยมเยียนนะคะการ์ตูนไม่ได้ไปร้านเขามา กี่ปีแล้วไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ เพราะปกติจะสั่งผ่าน WhatsApp นะคะ วันนี้ก็จะให้ชมบรรยากาศในร้าน ถ้าไม่สะดวกไปเขาก็มีบริการไปส่งถึงที่นะ ก็แล้วแต่เลยจ้า ไปกันเถอะจ้า ข่าวร้ายค่ะ มาถึงหน้าร้านแล้ว ปรากฏว่าเขาเขียนว่า Thailand Food Stuff Store will be closed from 25 to 30 July แปลว่าวันนี้วันที่ 27 ก็คือปิดนะคะ เขาจะเปิดอีกที 31 July ค่ะ plan เราก็เลยต้องเปลี่ยนเนาะ พี่ว่าคะ Where we go now?
กินข้าว
กินข้าวกินข้าวกัน
จ้า
ไปกินข้าวดีกว่านะคะ กินอะไรดี
ทิ้งก่อน
ทิ้งก่อนเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูเลยค่ะว่าเราจะไปกินอะไรกันนะจ๊ะ 准备好啦。
ฮัลโหล สวัสดี
ตากล้องครับ
จ้า
มีมากินอะไรคะ
กิน Wemart จ้า food court จ้า
ไปค่ะ小心一点。
จ้า
จ้าโต You 老公卡 Do you wanna buy the coconut juice for mama? 这个煎饼啊，你要吃担担面吗？
啊，可以，我要吃担担面。
我要看那个。
啊，你กินไหม
หนูอยากกินกุ้งค่ะ
嗯
นี่ก็มอง
嗯，
แล้วก็
汉仪，
จ๋าเฮล
我没带钱包啊。
การ์ดไง
我没手机有，我没带钱包。
你在哪？
家里，
车
家。
家没关系。I wanna try this one.
OK, one 担担面 and one กุ้งใช่ไหมหนูโอเคแล้วใช่ไหม你好，我想一份儿饭，然后
Thai basil beef rice.
然后
担担面。
担担面，然后再来一份儿这个。
是吧？
我们找桌子，我来吗？
来，要看
哪里来？要看什么？你可以照相啊。
看，好了吗？嗯，我那个等等那个舒肥。
现在买吗？ When you how we can order because take time 才来啊。
对啊，这个好看。虾龙虾。
啊，
什么意思啊？你有喜欢这个？
这个好吗？
你要吗？
这有两个，
可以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 。
两个是吗？两个羊肉串。啊，不用，就两个。辣就是最辣的。
哇，在那边可以吗？
可以可以。
สรุปว่า เรามากิน Wemart food court กันนะคะ อยู่แถวแถว Clock Tower ก็คือชั้นบนนะเขาจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต Wemart คนน่าจะรู้จัก แล้วก็ชั้นล่าง เขาจะเป็นพวกขายอาหาร food court ราคาดีงามมาก วันนี้เป็นครั้งแรกที่จะลองกะเพราเนื้อฝีมือแถวนี้นะคะ เขามีอาหารเกาหลีแล้วก็ hot pot แบบว่าตากหรือว่าหมาล่าที่เป็นแบบปิ้งๆด้วย นะจ๊ะ ก็คือสั่งที่เคาน์เตอร์ก็จ่ายแล้วก็เขาก็จะให้อะไรประมาณนี้มานะ แล้วก็สามารถที่จะซื้อของ กลับไปกินที่บ้านได้ตามแบบเคยเห็น Wemart ไหมที่เขาจะขายพวกซูชิขนมปังหรือว่าชานมไข่มุกราคาดีแล้วก็รสชาติใช้ได้เลยจ้า เดี๋ยวจะมาดูหน้าตาอีกอย่างหนึ่งที่ชอบของหวานเขานะ รู้จักซูเฟล่ปะ ที่นี่มีซูเฟล่ขายแล้วรสชาติคือดีแล้วซูเฟล่คือใช่เคยพาไปกินซูเฟล่ที่หนึ่งที่มอลเรใช่ไหมอันนั้นคือไม่ใช่ซูเฟล่เลยนะคะ แป้งของไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตานะจ๊ะ这个是什么？
牛肉沙拉，
牛肉
滴滴滴样。
呀，
ทำไมอ่ะเอารถไม่ดี
哇，可以打开看看吗？
可以啊，等一下我
你可以打开给我吗？
可以打开给你啊。โอเค香辣厚的沙拉จ้า เนื้อย่าง China style ใช่ไหมอะยำเนื้อย่าง ไม่ใช่ ยำเนื้อ
哇，
เอา อย่างเงี้ยใช่ไหม
对呀，
ก็
拿了筷子、
ใช่จ้ะ
勺子、
อืม
沙子，在哪啦？
不知道我去那边查一下。อันนี้ที่เพิ่ง可以扔了不要了
对呀，冷啊。
我可以吃然后买舒芙蕾
可以现在买吗？因为它 making time。
我要那个视频啊กินกันดีกว่า
那个他要来吗？尼妞要来吗？
他说
哈哈哈，
话他那个来 before
好了，
with Jamie because 他们要那个 explore everywhere
你那个要放这里吗？不用是吗？
多少钱啊？我忘
这个11
11 11 11
呀，看一下
ตัวนะ
，66。
6ตัว11แฮมกุ้งถูกดีงามมากเห็นไหมราคาดีอืม 买好了吗？
好了，
<laughs> Broken.
他不可以开呀，他不要吃，不要会，他说你不要吃我是吗？哈尼，我生气了。嗯，OK，你放啊，你看，
อยากไปเอาแล้ว อันนี้ก็เนื้อสลัด
嗯，大哈尼不要那，
มากิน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 
嗯，
吃了吗？我等你。
这个，嗯，好吃。
嗯。
ต้องกินคู่กับเนื้อ อย่าไปกินเส้นอย่างเดียวนะเดี๋ยวมันไม่มีรสชาติมัน match กันมาก balance เส้นนุ่มๆอ่ะ เส้นนุ่มมากเลยค่ะ
嗯，
very soft
吃牛肉了吗？
吃了，我吃了。
好，你要吃这个好吃吗？
好吃。这个together 那个担担面好吃。
牛肉，买担担面。
พี่ว่าคะ
你们弟弟肉肉？嗯，OK，地肉肉
เมนูซี red color
，OK。กะเพราเนื้อ
โอ้ดูน่ากินนะคะเรา พี่หวัง test ให้หน่อย
แป๊บนึง
test ให้หน่อย มาแล้วกะเพราที่จริงใจจาก Wemart มาดูรสชาติกันนะจ๊ะ 好吃อร่อย อร่อยเลยนะ ว่าไปอร่อยแต่ว่าไม่เผ็ดนะคะเหมือนเขาน่าจะทำรสชาติเผื่อคนอื่นกินด้วยอะไรเงี้ย ไม่แน่ใจว่าถ้าลองสั่งขอแบบเผ็ดมากๆเขาจะทำให้ได้ไหมน่าจะได้แหละอันนี้คือปล่อยให้เขาทำแบบปกติเลยค่ะ อร่อย多少钱啊29对不
嗯
29เองนะแล้วมีไข่ดาวโปะด้วยราคานี้ไม่ได้จะหาได้ในร้านอาหารไทยทั่วไปนะคะ food court ที่นี่มีรสชาติได้ และไม่มีพวกถั่วฝักยาวแครอทอะไรคือกะเพราก็คือกะเพราค่ะ แม่เบิร์น那个 next time ใช่ไหม可以问他那个做辣一点吗
嗯，可以。
OK 好了
但是鱼满意的。
อร่อยจริงๆ I feel if I กินไม่หมด I can ask box ไหมอ่ะ
ใช่ครับแล้วก็มีเนื้อข้างล่างมีใช่ครับผม
ที่เขาเข้าเยอะมากจริง
Under below มีเนื้อด้วยครับ
ๆรู้สึกว่าจะกินไม่หมดมันเยอะมากไม่เป็นไรเดี๋ยวขอกล่องใส่กลับบ้านแล้วก็กินเก็บกินเป็นมื้อเย็นวันนี้ อันนี้นะคะ มาล่าเสียบไม้ ก็มีหลายแบบที่วางสั่งเป็นอย่างโรมานะคะ
อืม
แม่ แกะ เนื้อแพะเนื้อแกะ แกะแกะแหละ ร้อนอ่ะ
นิ่มๆอร่อยอร่อย
ต้องกินร้อนๆไง
ผักใช่ไหมเนี่ย
อ๋อไม่เผ็ดอร่อย
ใช่ไหม
อร่อยไม่เหม็นด้วย ตอนนี้เราจะไปสั่ง ซูเฟ่นะคะกลับบ้านท้องแบบอิ่มมากไม่ไหวแล้ว กินไม่หมดเราก็เลย บอกเขาว่าขอกล่องแล้วก็ถุงนะคะมาห่อกลับบ้านนะจ๊ะซึ่งเขาจะมีราคาค่ากล่องกับถุงไม่แพงมากนะคะ2แฮมหรืออะไรประมาณนี้แหละลองถามเขาดู <coughs> มาดู ซูเฟ่กันดีกว่า这个那个什么意思啊？
黑糖。
黑糖舒芙蕾。
ใช่ครับ
舒芙蕾。老公 This is last time ไหมอ่ะ
啊
พี่มาใหม่ให้หนูใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับขอบคุณมาก
老公他那个不来呀เนี่ย
จ้า
来吧，这个还好看吗？灯塔，这是什么？แต่ว่าพี่เราชอบกินนี่ 31st Express can buy หลายอันใช่ไหมอะ31 Express
จ้า
哪里啊？
这里热
แล้วก็要这个吗？ อันนั้น better
อันนี้ไปช่วย
Coconut juice 吗？
不行。
可以啊，ไหม要吗？多少钱？
等我
多少钱？
不知道啊，你看见。
ตอนนี้รอ ซุปเลย15 นาทีใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
เออเออ แล้วก็ซื้อ ขนมปังใช่ไหม ไปกินสำหรับพรุ่งนี้เช้าแล้วก็วันต่อๆไปนะคะ ก็ดูวันหมดอายุ รู้สึกว่าจะหมดอายุ31นะคะ อร่อยราคาดี9แฮมเอง ก็มีเอแคลร์ เอแคลร์นะ แล้วก็เอากลับไปด้วย เขาก็มีน้ำผลไม้นะคะ แตงโมปะยามาเลยก็14แฮมเอง 吃饱了吗？เนี่ย อาโก ลูกตัวใหญ่มาก
它好是吗？它不贵。
อะไรล่ะ ตัวใหญ่มาก ถ้า Feel 那个ใหญ่ than before
还有somebody also 啦。
maybe.
But we take away, he use this one, no?
ใช่ last time use this one also.
I not remember.
I remember because I'm the one eat. ให้ฮิมไปทางนู้น
啊，you 你可以。
มาแล้ว อ้าว อันไหนอ่ะ
You want to
เนี่ยโบบาของหนู
Yes. No, one, yes.
Have bag ไหมคะ
Black, yes.
Bag please.
Otherwise,
Otherwise not.
对对对，他们可能没有过来了。
โอเคแล้วให้หนู help ไหมคะ
你后的呢？
หนูฮอันนี้
อุ้ย
พี่ I tell something.
จ้า
Hotter than before.
อุ้ยเข้าตั้งแล้วอ่ะ
รอด้วยอีก I ไม่ใครหรอ
ไม่เคยจริงๆทำไมอ่ะ
ไม่ใคร
อ่า好了好了
อ่ะเกยเสร็จแล้วจ้า อย่าบอกว่า พี่วังคะ
อืม
Is this souffle?
อืม
I swear I feel this one bigger than before.
อืม
真的真的จริงๆ รู้สึกว่ามันใหญ่กว่า ครั้งก่อนแต่ว่าราคาเท่าเดิมใช่ไหม same price เนาะ
ใช่จ้ะ
18 นะคะ ก็มาลองกันได้
อืม
วันนี้ก็กลับบ้านก่อนแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องนี้ ด้วยนะจ๊ะ จะได้แบบมี engagement บ้าง บาย